เต้พระราม7ลั่น ใครรังแกบิ๊กโจ๊กถือว่าเป็นศัตรูกับตน ป๋าวันเม้นสวนทันที เต้พระราม7ได้ออกมาประกาศกร้าวกลางเฟซบุ๊กใครรังแกบิ๊กโจ๊กถือว่าเป็นศัตรูกับผม งานนี้แชร์สนั่นวันอยู่บำรุงยังต้องมาเม้น บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล รองผู้บัญชาการตำรวจ ที่ยังคงต้องติดตามกันต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องที่ถูกบุกค้นบ้านและการจับตำรวจคนสนิทซึ่งมีการเอี่ยวกับการพนันออนไลน์หรือไม่ ล่าสุดเต้พระราม7หรือมงคลกิจสุขสินธารานนท์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวว่า ส่วนตัวผมอยู่ข้างพี่นะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาล ใครรังแกพี่ถือว่าเป็นศัตรูกับผม เต้พระราม7ซึ่งหลังจากโพสต์ลงไปนั้นก็ได้ถูกแชร์และมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือวันอยู่บำรุง ซึ่งได้ระบุว่า เบาได้เบาไอทิศ ด้านเต้ก็เข้ามาตอบอย่างทันควันระบุครับพี่